อยู่กับช่อง Nok Lady Car หนึ่งหกแปด ค่ะวันนี้นกพาพี่ๆมาดูรถ Honda HRV เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดด้วยนะคะคันนี้เลยสีดำรถปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะพี่ๆสนใจคันนี้เดี๋ยวนกจะพามาดูรายละเอียดนะคะภายในรอบคันกันนะคะแล้วก็ดูเลยว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวนกจะแจ้งท้ายคลิปสนใจกดติดตามกด subscribe ไว้ได้เลยค่ะ มาอย่างแรกเลยนะคะเห็นด้านหน้าสีดำสวยๆแบบนี้นะคะพี่บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยพิเศษสุดนะคะใช้ได้ทั้งระบบน้ำมันและเป็นระบบไฟฟ้านั่นเองนะคะคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ไฟฟ้าเนี่ยคือเขาเรียกอะไรมอเตอร์สอง สองตัวนะเออกำลังไฟฟ้ามอเตอร์สองตัวนะคะแล้วก็เป็นระบบน้ำมันที่เป็นเบนซินนะคะรองรับเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ นะ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวมาดูโฉมภายนอกกันนะคะวันนี้สำหรับรุ่น HRV นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ประหยัดน้ำมันนะนกบอกไว้ก่อนเลยว่าหนึ่งถังเนี่ยวิ่งได้ไกล แปดร้อย กิโลเลยนะคะใครอยากได้ความประหยัดนะคะแนะนำให้ซื้อคันนี้เลยค่ะพี่ๆนะจากด้านหน้านะคะความสวยงามของเขาเนี่ยไฟหน้าของเขานะคะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะบอกเลยนะคะตัวนี้เนี่ยเวลาวิ่งนะคะมีไฟ daytime ให้ตอนกลางวันด้วยพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวไฟหรี่นะคะตรงนี้มาจากไฟด้านบนเนี่ยสวยงามแบบนี้เลยนะคะกระจังหน้านะคะเป็นแบบรังผึ้งให้มีแบบสีดำตัดโครเมียมสีเงินแบบนี้นะบ่งบอกถึงความหรูหรานะคะพี่นะใครอยากได้นะคะคันนี้ติดต่อมาด่วนเลยนะอ่ะไฟด้านล่างนะคะเป็นไฟตัดหมอกนะคะพี่นะสวยๆแบบนี้ค่ะนะของเราคือพรีเมียมสุดๆไฟตัดหมอกแบบว่าเป็นตัวเขาเรียกอะไรเป็นตัวไอแบบตัวนอนอะนะคะเออแบบนี้เลยนะคะใครสนใจติดต่อนกมานะด้านล่างนะคะเป็นคิ้ว ด้านล่างคือคิ้วแบบโครเมียมแบบนี้นะให้อารมณ์แบบว่าหรูหรานะคะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยคืออารมณ์แบบสวยเลยนะใครต้องการ HRV แนะนำคันนี้สีดำนะคะดุและสปอร์ตเรียบหรูดูดีมากนะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะว่าคันนี้เนี่ยรอบคันภายในด้านข้างเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะอ่ะ เดี๋ยวชมภายในกันก่อนเลยฝั่งผู้นั่งนะคะนี่เปิดประตูมานะคะเป็นด้านในเนี่ยเป็นเบาะหนังแล้วนะคะพี่ๆเบาะหนังสีดำนะคะแล้วก็ตัวปรับเบาะจะปรับแบบ ตัวแมนนวลอยู่นะฝั่งผู้นั่งนะคะแต่ว่าถ้าฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยเป็นแบบปรับอัตโนมัติแล้วเป็นไฟฟ้าแล้วนะคะอ่ะแล้วก็ด้านหลังนะคะนี่เปิดตรงนี้นะคะสำหรับรุ่น HRV นะนี่เลยค่ะบอกเลยว่าสปอร์ตหรูหราตัวเบาะด้านหลังนะคะสามารถพับเก็บได้ สี่สิบ หกสิบ เลยนะคะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมีผู้นั่งจะนั่งฝั่งด้านซ้ายนะคะสามารถนั่งได้เลยนะแล้วก็เราบรรทุกของนะคะที่สามารถพาดจากด้านหลังเข้ามาด้านในได้เลยเพราะว่าเบาะมันพับได้นะบอกเลยว่าใช้งานแบบอเนกประสงค์มากๆเลยนะคะแล้วก็ด้านหลังนะพิเศษเลยเดี๋ยวนกกดให้ดู นะนอกเหนือจากความที่เป็นพรีเมียมแล้วนะคะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะอ่ะด้านหลังกดปุ๊บเปิดแบบอัตโนมัติไฟฟ้าแบบนี้นะคะหรูหราทันสมัยมากๆนะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเก็บสัมภาระไม่ว่าจะเป็นรถขนเด็กเอ้ยรถเข็นเด็กรถเอ่อเข็นแมวน้องแมวน้องหมาใดๆกระเป๋าก๊อฟนะหรือเอ่อเรียกอะไรอะกระเป๋าลากไปสนามบงสนามบินพี่เก็บได้จุแบบว่าเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็บอกไว้ก่อนว่ารุ่นนี้ไม่มี เอ่อยางอะไหล่นะไม่มียางอะไหล่แล้วเพราะมันเป็นรถตัวใหม่นะคะมันมันไม่ใช้ยางอะไหล่แล้วนะคะแต่ว่าพวกอุปกรณ์แม่เหล็กแม่แรงอะไรยังมีอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวดูก่อนก็ได้ <coughs> เดี๋ยวจะหาว่าเราจกตานะพี่นะ <coughs> อ่านี่เลยเนี่ยมันก็จะมีตัวไขเนาะแล้วก็ตรงนี้ด้านล่าง อ่ะ นี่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 นะคะอุปกรณ์นะคะเรามีครบครันตามนี้นะคะพี่ๆใครสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อมานะ HRV เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นี่มาดูเวลาปิดนะคะ เป็นออโต้นะสวยงามนะคะพี่ๆนี่ดูไฟท้ายซะก่อนเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะสนใจติดต่อมานะคะอยากได้เจ้าของคันนี้มากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งด้านในกันนะคะของในโซนของผู้ขับขี่นะคะผู้ขับขี่ของเราเนี่ยบอกเลยเปิดมาพบกับความหรูหราพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะสีดำนะคะตัดด้วยสีเงาแบบนี้นะคะหรูหรามากๆเลยนะคะแล้วก็เป็น push start นะด้านจอนะคะเป็นแบบ touch screen นะแปดนิ้วด้วยกันนะคะแล้วก็ถ้าตัวในจอของผู้ขับขี่นะคะจะโชว์ประมาณเจ็ดนิ้วนะคะในส่วนของตรงด้านจอตรงนี้นะคะนี่เลยนะเป็นเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะคะพี่ๆนะคะและคันนี้เนี่ยนกบอกไว้ก่อนเลยนะคะเลขไมล์คันนี้เนี่ยน้อยสุดๆไปเลยค่ะคุณพี่ หกหมื่นห้าพัน กิโลนะเป็นไมล์แท้ค่ะไม่มีการตัดต่อกรอไมล์นะนกบอกก่อนเลยนะคะรถของเราประวัติศูนย์นะเออประวัติศูนย์ไม่มีรถไฟไหม้ไม่มีรถจมน้ำนะคะไม่มีรถน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นของเราเกรด A ทั้งหมดนะคะห้าดาวค่ะคุณพี่นะคะและมีการตรวจเช็คสภาพรถนะคะสองร้อยสิบห้าจุดครบตามมาตรฐานเลยนะคะนี่พี่ดูใบสคบก็ได้นะเรามีให้ชัดเจนนะคะทุกคันเลยนะคะนี่ราคาขายถูกสุดๆค่ะคุณพี่มือหนึ่งขายอยู่ประมาณหนึ่งล้านเกือบสองแสนเลยนะเกือบหนึ่งล้านสองแสนค่ะคุณพี่วันนี้ไม่ต้องจ่ายค่ะจ่ายในราคาประหยัดเพียง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวเอาไปเลยค่ะเครดิตดีนะเออใครอยากได้นะเลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน กิโลค่ะคุณพี่นะกับรถ HRV เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะใครอยากได้รถสวยๆแบบนี้ติดต่อนกมาได้เลยนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวยางกันหน่อยค่ะคุณพี่พลาดไม่ได้เลยนะคะตัวล้อแม็กของเขานะคะเป็นแม็กล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วค่ะคุณพี่นะเป็นสี หรูหราเป็นเรียกอะไรเทาดำนะเป็นเทาดำแบบนี้นะคะแล้วก็แม็กของเขาเป็นแม็กขอบสิบแปดนะคะตรงนี้เนี่ยยางเดี๋ยวนกดูให้นะคะเป็นปี ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอยู่ตรงไหนอะหาไม่เจอนะคะพี่ตาลาย สองพันยี่สิบสี่ นะคะยางใช้งานได้เลยค่ะคุณพี่ซื้อปุ๊บครบเลยค่ะไม่ต้องทำใดๆแล้วนะคะถ้าพี่ซื้อสดจ่ายเงินรับรถกลับบ้านได้เลยค่ะเดี๋ยวล้างขัดเคลือบให้อีกรอบหนึ่งนะคะถ้าพี่ๆสนใจจัดไฟแนนซ์จัดได้เลยค่ะฟรีดาวนะคะพี่ๆใครสนใจรถ HRV คันนี้นะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เป็นไฮบริดนะคะกึ่งน้ำมันกึ่งไฟฟ้านะคะประหยัดสุดๆวิ่งได้นะคะประมาณ ยี่สิบห้าจุดหก กิโลลิตรเลยนะคะพี่เขาการันตีมาจากศูนย์ Honda นะเขาบอกว่าใช้ได้เติมน้ำมันหนึ่งถังเนี่ยวิ่งได้แปดร้อยกิโลนะคะถ้าพี่อยากรู้ว่ามันจริงไหมนะคะเอ่อตามที่ Honda เขาบอกนะพี่ต้องมาซื้อแล้วค่ะนะคะพี่ต้องมาซื้อไปใช้งานแล้วนะคะเอ่อใช้ดีช่วยบอกต่อนะคะพี่ๆวันนี้ก็มีมาฝากนะคะก็คือ HRV คันนี้นะคะ แปดแสนห้าหมื่น กะ ขอโทษค่ะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะคะ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะสนใจซื้อรถคันนี้ติดต่อนกได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สี่ สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นกด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ